ในการตกปลาริมตลิ่งนะครับ เพื่อตามหาหลุมปลานิลนะครับ ก็มาเจอจนได้นะครับ ดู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 ปลากินแล้วนะครับ ปลากินแล้วนะครับโอ้ยวัด ตัวแรกครับมาแล้วนะครับ อุ้ยเป็นปลาแขยง เยอะครับได้แล้วครับ ได้แล้วครับ มาแล้วครับ นี่ตัวที่สองครับ ไม่ลากเราก็วัดที่ครับ โอ้ยตัวนี้ตัวโตครับ โอ้ยปลานิล โอ้ยกินเลยนะครับ กินเลยนะครับนี่หย่อนปุ๊บกินปั๊บเลยนะครับ ดูแล้วนะครับ วัด เอาแล้วนะครับ มาแล้ว มาแล้วปลานิล กินแล้วครับปลากินแล้ว วัด อยู่ครับ เป็นปลานิล กินเหยื่อไฮเกรดครับ ครับท่านผู้ชมตกหน้าดินนะครับปลากินเฉยเลย นี่นะครับ มาแล้ว สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ก็เช้านี้นะครับน้ากบออกมาตกปลาในช่วง7 โมงเช้านะครับ ก็วันนี้เป็น วันจันทร์ของอีกสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับ ก็วันนี้น้ำขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็ ในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เจ้าพระยาก็ปล่อยน้ำมาเพิ่มอีกแล้วนะครับ ก็ทำให้ริมตลิ่งเริ่มน้ำเยอะขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าน้ำเยอะขนาดนี้นะครับปลาจะเข้าดีหรือไม่นะครับ เช้านี้เดี๋ยว จะไปตกที่หมายต้นไม้ล้มก่อนเลยนะครับ เพราะว่าบริเวณนี้ นักงมหอยนะครับ ช่วงเช้าเนี่ย ประมาณ8 โมงอีกชั่วโมงหนึ่งเขาก็มากันแล้วนะครับ ก็จะมางมหอยบริเวณนี้นะครับ ประจำเลย ทำให้ปลาน่าจะตื่นไม่ มารวมฝูงนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ปัจจุบันปลามัน ยังกลัวๆอยู่หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ ตกมาหลายวันแล้วนะครับ ที่หมายต้นไม้ล้มปกติจะปลาชุมมากเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ ก็จะลองดูแล้วกันนะครับว่า บริเวณนี้ มันยังคง มีปลาเข้าเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ โอเค ตอนนี้ก็มาถึงต้นไม้ล้มแล้วนะครับ โอเค น้ำขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองดูแล้วกันนะครับ ติดตามรับชมนะครับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้นะครับน้ากบก็ใช้เบ็ดที่ใช้ตกใต้น้ำแข็งมาตกปลานิลอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะใช้เหยื่อไส้เดือนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหยื่อที่เหลือจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาลองที่หมายต้นไม้ล้มแต่เช้าเลยนะครับ มาติดตามชมนะครับ โอเค เริ่มเลยนะครับ ถ้ามีปลาก็ น่าจะ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า จะมีปลาเข้ามากินเหยื่อหรือไม่นะครับ หย่อนเหนือพื้นนิดหน่อยนะครับไม่ต้องถึงพื้นมากนะครับ ลองดูนะครับ ครับตอนนี้ก็หย่อนเหยื่อไปประมาณ5นาทีแล้วนะครับยังไม่มีปลามาตอดเหยื่อเลยนะครับ ก็คิดว่าบริเวณนี้ปลาคงไม่เข้าแล้วนะครับเพราะว่า มีการรบกวนบ่อยๆนะครับก็เดี๋ยวจะย้ายไปจุดอื่นดีกว่านะครับ ครับตอนนี้มีปลาเริ่มเข้ามาตอดแล้วนะครับ ปลาเริ่มเข้าตอดแล้วนะครับ มีปลามากินแล้วนะครับท่านผู้ชม ชมครับมีปลาเข้ามากินเหยื่อแล้วนะครับเอาแล้วนะครับตัวแรกอุ้ย มีปลาเข้ามากินแล้วนะครับ ดูปลากินแล้วนะครับ ปลากินแล้วนะครับโอ้ยวัด ตัวแรกครับมาแล้วนะครับ อุ้ยเป็นปลาขยง โอ้โหตัวแรกเป็นปลาขยงครับตัวเบิ่มเลยนะครับ โอ้โหกินไส้เดือนครับปลาขยง ไปเริ่มตัวแรกเช้านี้ครับ มาแล้วครับปลาตัวแรกของวันนี้นะครับเป็นปลาขยงนะครับ สวยงามครับผม ปลากินครับท่านผู้ชม ปลากินแล้วนะครับ นี่ดูคันเบ็ดดูคันเบ็ด นี่ดูคันเบ็ดให้ ดูให้ชัดๆนะครับ ปลาเข้ามากินแล้วนะครับ ใส่ตึงแล้วนะครับเยอะแล้วนะครับ วัดอยู่ครับอยู่เป็นปลาอะไรครับ เป็นปลาอะไรครับปลานิลครับตัวแรกของเช้านี้เลยนะปลานิล เอาละครับตัวที่สองมาแล้วนะครับปลาเริ่มกินอีกแล้วนะครับ เอานะครับ เอานะครับเยอะครับได้แล้วครับได้แล้วครับ มาแล้วครับนี่ตัวที่สองเป็นปลาอะไรปลานิล และเช้านี้นะครับก็เจอหลุมปลานิลแล้วนะครับ หลังจากที่เลาะริมตลิ่งมาหลายที่เลยนะครับจนมาเจอตรงบริเวณนี้นะครับกินดีมากเลยนะครับ โอ้ยกินอีกแล้วนะครับนี่ กินแล้วนะครับโอ้ยวัดครับอยู่ครับอยู่ อยู่ครับอยู่ได้อีกแล้วนะครับหลุมปลานิลจริงๆนะครับตรงนี้ กินอีกแล้วครับ กินอีกแล้วนะครับ กินอีกแล้วนะครับ ดูปลายคัน ดูปลายคัน วัด อยู่ครับ อยู่ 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 เอา โอ้โห ตัวนิดเดียวเอง โอ้โห ลูกปลานิลครับ แล้วครับผม กินอีกแล้วนะครับ เยอะไปแล้วนะครับ เยอะไปแล้วนะครับ ตอนนี้ปลาเยอะไปแล้วนะครับ วัดครับผม อยู่ครับ อยู่ ได้มาอีกแล้วนะครับ ปลานิล หลุมปลานิล ปลานิลเยอะเลยนะฮะตรงนี้ เอาละครับ กินอีกแล้วนะครับ วัด อยู่ครับ อยู่ อยู่ อยู่ครับ ตัวนี้ อยู่อีกแล้วครับ กินอีกแล้วครับ โอ้โห หย่อนปุ๊บกินปั๊บเลยฮะ ปลาชุมมากเลยตรงนี้ สายตึงแล้วนะครับ วัดสิครับ อย่างนี้ต้องวัดสิครับ โอ้ย มาแล้วครับ เอาอีกแล้วนะครับ กินอีกแล้วนะครับ ลากไปแล้วนะครับ มันลากไปแล้ว สายเอียงแล้ว สายเอียงแล้ว คอยดู สายเอียงแล้ว อยู่ครับ อยู่ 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 สายเอียงแล้วครับ แต่มันไม่ลากนะครับ ได้ครับ ได้ตัวแล้วนะครับ กินอีกแล้วครับ โอ้โห แป๊บเดียวเอง กินอีกแล้วนะครับ นี่ ได้มาอีกแล้วนะครับ โอ้โห ได้ไวมากเลยฮะ ดูกันใกล้ๆบ้างครับ หย่อนปุ๊บ ปลากินปั๊บเลยนะฮะ ดูปลายคันแล้วกันนะครับ นี่ดูปลายคัน โอ้โห ดูปลายคัน มันดึงไปแล้วนะฮะ ยังอยู่หรือเปล่า ยังอยู่ครับ ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ครับ มันไม่ลากแล้วครับ ไม่ลากเราก็วัดสิครับ โอ้ย โอ้ย ตัวนี้ตัวโตครับ โอ้ย ปลานิล ไปแล้วครับ ปลากินแล้วนะครับ นี่ดูสาย ดูสาย ดูสาย ดูสายเอียงแล้วนะครับ ไปแล้วครับ เยอะแล้วครับ นี่ได้แล้วครับ อื้อหือ ไปแล้วครับ นู่น ดึงแล้วครับ อยู่สิครับ อยู่ ได้อีกแล้วครับผม โอ้โห หลุมปลานิลนี่ปลาชุมจริง อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหกินคามือเลยครับกินคามือเลยตัวนี้ กินคามือเลยครับ อยู่ไหม อยู่ครับอยู่ติด นี่ครับตัวโตเหมือนกันครับตัวนี้ ปลาตอดแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับปลาดึงแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับวัดอยู่ครับอยู่นี่มาแล้ว ปลาเยอะอีกแล้วนะครับปลาตอดแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับมันเยอะแล้วนะครับ มันว่ายไปแล้วนะครับ วัดครับ อยู่ครับอยู่ด้วย อยู่โอ้ยใสดีครับตัวนี้ สวยงามครับ เอาอีกแล้วครับกินอีกแล้วนะครับหลุมปลานิลนี่เยอะจริงๆหลุมนี้ กว่าจะตามหาหลุมเจอนี่เมื่อเช้าเสียเวลาไปตก บริเวณหมายต้นไม้ล้มแล้วก็ตามใต้กอไผ่ไม่เจอเลยนะครับมาเจอตามหลุมกอหญ้านี่นะครับ ชุมมากเลยนะบริเวณนี้ แต่ไซส์ก็พอประมาณครับไม่ใหญ่มาก หลุมนี้กินเป็น10ตัวแล้วนะครับได้เป็น10แล้วนะครับหลุมนี้ หลุมเดียวเลยนะครับหลุมอื่นนี่ ยังไม่ได้เลยหลุมนี้ได้เยอะมากเลยนะครับ กินแล้วครับ เอาแล้วนะครับ เอาแล้วครับปลาตอดแล้วนะครับเยอะแล้วนะฮะเยอะแล้วเยอะแล้ว เล็มเหยื่ออยู่นะครับ เอาแล้วนะครับมันเยอะแล้วนะครับวัดดีกว่าครับนี่อยู่แน่นอนครับ โอ้โห โอ้โหขึ้นมาแล้วครับ ปลานิล ครับหลังจากที่ตามหาหลุมปลานิลมาหลายที่เลยนะครับมาเจอหลุมนี้นะครับ เล่นไป10 กว่าตัวแล้วนะครับ แป๊บเดียวเองนะฮะ กินดีมากๆเลยหลุมนี้ เวลามันเกาะกลุ่มนะครับมันก็จะรวมเป็นฝูงนี่แหละครับ เราก็ต้องตามหามันให้เจอนะครับตามริมคลองนะครับ มันไม่ได้อยู่ทุกที่นะครับ ถ้ามาเจอหลุมที่มันอยู่เยอะๆเนี่ยบันเทิงเลยนะครับ อย่างหลุมนี้นะครับบันเทิงมากเลยนะครับ เอาอีกแล้วนะครับกินอีกแล้วนะครับ กินอีกแล้วนะครับ นี่ วัดไม่อยู่เฉยเลยเอา กินอีกแล้วครับกินอีกแล้วนะครับโอ้โหลากแล้วนะครับ ลากแล้วนะครับ ลากไปแล้วนะครับ เอาแล้วนะฮะ วัดครับอยู่ครับอยู่ นี่มาแล้วอุ๊ยหลุด ต่อหน้าต่อตา กินแล้วครับปลา กินแล้วนะฮะ วัดแล้วนะครับอยู่ครับโอ้โห มีไซส์มีไซส์ มีไซส์ดูสิดูหน้าหน่อยสิ โอ้โหวิ่งใหญ่ครับตัวนี้วิ่งใหญ่นะครับ โอ้โห ตัวนี้ มีไซส์ครับนี่ คางเหลืองมาเลยนะครับนิลคางเหลือง เอาแล้วนะครับ ปลากินแล้วนะ วัดครับอยู่ครับอยู่นี่ มาแล้ว โอ้โหสวยงามครับ เอาแล้วครับกินอีกแล้วนะครับลากแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับอยู่แน่นอนครับ วัดอยู่ครับอยู่อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ ดูนะครับโอ้โหดึงใหญ่เลยนะครับติดเบ็ดแล้วนะครับ มาดูตัวหน่อย ปลานิลอีกแล้วนะครับ เอาอีกแล้วนะครับปลาดึงอีกแล้วนะครับโน่นไปนู่นแล้วครับวัดสิครับโอ้โหอยู่สิครับ โอ้โห อุ้ยโหตัวนี้ตัวโตครับผม โอ้ยใส่4 นิ้วมาแล้วนะครับ โอ้สุดยอดเลยนึกว่าจะไม่มีนะครับตามริมหลุมริมตลิ่งเนี่ย โอ้ใส่4 นิ้วก็มีนะครับ เอาอีกแล้วโอ้โหเยอะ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 อยู่ครับอยู่ วัดสิครับอยู่ครับ มาแล้ว มาแล้วครับ มาดูกันว่าใหญ่แค่ไหน ไม่ใหญ่นะฮะ กินอีกแล้วนะครับกินอีกแล้วนะครับ ปลากินอีกแล้วนะครับดึงแล้วครับอยู่ครับอยู่ โอ้โห มาแล้วนะฮะดูสิว่าใหญ่ไหม อุ้ยไซส์4 นิ้วครับสุดยอดครับโอ้โหอมเหยื่อเลยนะนี่ โอ้โห อมเหยื่อเลยนะครับนี่ ไซส์4 นิ้วมาอีกแล้วนะครับตัวที่2แล้วไซส์4 นิ้ว ปลากินอีกแล้วนะครับสายตึงอย่างนี้ปลากินแน่นอนครับ เอานะครับอยู่แล้วนะครับอยู่แล้วนะครับ มาดูกันโอ้โห ไซส์สวยครับ กินแล้วครับกินแล้วครับลากไปแล้วนะครับโอ้โหอยู่ครับ อยู่ครับนี่ค่อยๆเย่อขึ้นมานะครับ อุ้ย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  ติด ได้อีกแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ในการตกปลาริมตลิ่งนะครับเพื่อตามหาหลุมปลานิลนะครับ ก็มาเจอจนได้นะครับมาเจอหลุมนี้นะครับ ก็ เวลาตกปลาริมคลองนะครับไม่ใช่ว่าปลามันจะอยู่ทุกที่นะครับ ก็เวลา ตกปลาลงเรือตกปลาปุ๊บ เราก็จะต้องพายลองสุ่ม หย่อนเหยื่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็หาหลุมไปเรื่อยๆนะครับ เจอช่องไหนที่มีปลาเยอะนะครับก็ ทำการอ่อยเหยื่อไปด้วยนะครับก็ใช้เหยื่อขนมปังผสมให้เกล็ดอ่อยไปด้วยนะครับแล้วก็ ลองหย่อนเหยื่อดูนะครับ ถ้าปลากินดีเนี่ยแสดงว่าฝูงมาอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับ ก็ที่อื่น อาจจะไม่มีฝูงนะครับมันเป็นปลาเดี่ยวๆอันเนี้ยเจอฝูงปุ๊บความบันเทิงมันก็จะเกิดเลยนะครับ ก็จะตก ตรงเนี้ยอยู่ยาวเลยนะเวลาเจอหลุมปลานิลเยอะๆฝูงมันก็จะรวมตัวอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็วันนี้หลุมนี้นี่ก็ได้ไปเกือบ20ตัวแล้วนะครับ โอเคก็มาดูกันต่อนะครับ โอ้โหนี่กินเลยนะครับกินเลยนะครับนี่หย่อนปุ๊บกินปั๊บเลยนะครับ อยู่แล้วนะครับ วัด เอาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วปลานิล โอเคครับก็มาดูผลการตกปลาในหลุมปลานิลนี้นะครับว่าได้เยอะหรือเปล่านะครับก็หลุมนี้ยังกินไม่หยุดนะครับก็แต่ว่าเริ่มเบื่อแล้วนะครับนักกบเริ่มเบื่อแล้วนะครับนี่นะครับผลงาน หลุมนี้นะอย่างเดียวเลยนะฮะนี่เฉพาะหลุมนี้นะครับ โอ้โห20ตัวกว่าเลยนะนี่หลุมเดียวเลยนะฮะ รวมฝูงอยู่ตรงบริเวณนี้เท่านั้นเลยนะครับฝูงปลานิลอยู่ในหลุมนี้นะครับ โอ้วันนี้การตามหาหลุม ตกปลานิลนะครับ มาเจอจนได้นะครับ บันเทิงเลยนะครับ20เกือบ30ตัวแล้วนะฮะเฉพาะหลุมเดียวนะครับนี่ยังไม่หยุดกินเลยนะครับสำหรับหลุมนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนหลุมบ้างครับเดี๋ยวกลัวเพื่อนๆจะเบื่อกันนะฮะ ก็เดี๋ยว จะลองหลุมอื่นดู ครับสำหรับในการตกปลานิลด้วยคันเบ็ดตกปลาใต้น้ำแข็งนะครับ ก็เราไปเจอหลุมที่ปลาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ตกเบื่อแล้วนะครับก็เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆจะเบื่อตามไปด้วยนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวช่วง บ่ายนะครับ จะไปตกชิงหลิวกันนะครับที่บนแพดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้เหยื่อไฮเกรด นะครับผสม ขนมปังลองตกดูบ้างนะครับ ก็ตอนนี้เหยื่อไส้เดือนใกล้หมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะ ในช่วงบ่ายไปเจอกันอีกทีนึงนะครับบนแพนะครับผม โอเคครับกินครับปลากินครับนี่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  นี่นี่นี่ตกหน้าดินนะครับด้วยคันตก ใต้น้ำแข็งนะครับปลากินนะครับน่าจะยังอยู่นะครับ อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ ได้แล้วนะครับปลาโอ้โห มาแล้วครับอีกตัวหนึ่ง โอ้โหตกหน้าดินก็กินนะครับ ครับเดี๋ยวเช็คคันเบ็ดที่ใช้ตกหน้าดินด้วยนะครับปลาตอดหลายรอบแล้วนะครับไม่รู้ปลายังอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่อยู่เฮ้ยอยู่เว้ย อยู่เว้ย โอ้โหนี่ครับ <laughs> ตกหน้าดินนะครับด้วยเหยื่อไส้เดือนกิน อีกแล้วนะครับ กันในช่วงบ่ายนะครับก็ในช่วงบ่ายนะครับก็จะตก ด้วยคันเบ็ดสปินนิ่ง2คันนะครับเป็นการตกหน้าดิน2คันนะครับแล้วก็ชิงหลิว2คันนะครับ โดยจะใช้เหยื่อไส้เดือนทั้งหมดเลยนะครับก็มาติดตามรับชมนะครับว่า ในช่วงบ่ายปลาจะกินดีหรือไม่นะครับ อันนี้ใช้ชิงหลิว1คันนะครับ ก็ใช้เหยื่อไส้เดือนเหมือนกันนะครับ นี่ปลากินดีมากนะครับ อุ๊ยโอ้โหอยู่ครับแต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ กินแล้วครับปลากินแล้ววัด อยู่ครับเป็นปลานิล กินเหยื่อไฮเกรดครับ กินแล้วครับ ได้ครับได้ครับ ได้มาแล้วนะ โอ้โหทุ่นจมเร็วมากเลยได้ตัวแล้วนะครับ ปลานิลอีกแล้วนะครับ คือผลงานนะครับ ตกช่วงเช้าไปประมาณ2ชั่วโมงแล้วก็ช่วงบ่าย1ชั่วโมงนะครับได้ปลาพอๆกับวันก่อนๆเลยนะครับก็ได้ ประมาณ 40 กว่าตัว 60 กว่าตัวได้นะครับ เดี๋ยวจะไปนับให้ดูแล้วกันนะครับก็ปลาเหล่านี้จะไปปล่อยแพร่พันธุ์หลังบ้านอีกแล้วนะครับก็มีไซส์ ตั้งแต่2นิ้ว3นิ้ว4นิ้วนะครับ ไซส์นี้นะครับกำลังเจริญเติบโตนะครับเดี๋ยวจะไปแพร่พันธุ์หลังบ้านนะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับก็พายเรือไปตกตามช่องผักต่างๆตั้งแต่ตรงบริเวณต้นไม้ล้มนะครับจนถึงกอไผ่นี้นะครับ ตรงนี้ไม่มีตัวเลยนะครับวันนี้ไม่ได้ตัวเลยนะครับ ก็มาได้อีกทีนี่ที่ช่องผักบริเวณนี้นะครับนี่ด้านนี้นะครับ นี่นะครับ ช่องเดียวเลยนะฮะตรงที่มี ต้นไม้ยื่นมานิดนึงนะครับ ตรงบริเวณนี้นะฮะ เห็นไหมฮะตรงต้น ที่มีหลักไผ่อยู่ตรงบริเวณนู้นเหนือไปนิดนึงนะครับ นี่ช่องนั้นช่องเดียวเลยนะครับ ที่ได้ปลาเยอะมากๆเลยนะครับ กว่าจะหาช่อง หลุมปลานิลเจอนะครับโอ้โห วันนี้ หาต้องหลายที่ไม่เจอเลย มาเจอจุดเดียวเองนะครับ30กว่าตัวเลยนะครับ โอเคครับก็ในคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้นะกบด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ โอเคครับก็ปลาเหล่านี้ก็จะปล่อยที่บ่อหลังบ้านอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะนับจำนวนปลาให้ดูนะครับ 37 และ 38 ตัวตัวสุดท้ายเป็นปลาครับ ปลาขยงนะครับ 37 38 ตัวนะครับผมวันนี้ ปลาขยงตัวสวยครับผมสวยมากนะครับ